ครับมื้อนี้ผมบ่าวปองฟาร์มฮักเกษตร HD นะครับ อยู่ในบรรยากาศการ ขายข้าวของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวอำเภอตระการพืชผลของเรานะครับ มื้อนี้เป็นมื้อดีนะครับ วันที่ห้าธันวาวันพ่อแห่งชาตินะครับของทุกๆปีนะครับ ซึ่งชาวไร่ชาวนานะครับเพิ่นจะ ตั้งตารอคอยนะครับ วันที่ห้าธันวานี้นะครับ เพื่อขายข้าว ในราคาพิเศษนะครับ ทางโรงสีนะครับต่างๆ ที่อยู่ในเขตอำเภอตระการบ้านเฮานี่นะครับ รับซื้อข้าวจาก เกษตรกรนะครับ ในราคาที่พิเศษกว่าวันธรรมดานะครับ โดยเฉพาะข้าวหอมมะลินี้นะครับ จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ ก็คือ หุงแล้วนะครับ ขึ้นหม้อ แล้วก็มีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์ ครับหลังจากที่มาเข้าคิวกับมีวัด คุณภาพข้าวนะครับ ตรวจสอบความชื้นต่างๆนะครับ ก็จะขึ้นชั่งนะครับ แล้วก็เอาไปลง โดยบรรยากาศในมื้อนี้นะครับก็ นะครับ มีเกษตรกรนะครับ หลายๆ พื้นที่นะครับ ทั้งในอำเภอตะการเองแล้วครับ แล้วก็ เขตอำเภอใกล้เคียงนะครับ ที่เพิ่นเดินทางมารอ อ่าลงข้าวตั้งแต่เช้าๆเลยนะครับครับเดี๋ยวผมจะไป สอบถามเพิ่นเบิ่งนะครับ
มาตาบ้านไหนเนี่ยเนาะครับ
มาแต่บัตรการค่ะตะการคนฝั่งทั้งคู่นะคะ
อ๋อ อืมใส่มาจากสอบครับมื้อนี้
วันนี้ประมาณเจ็ดสิบห้าสอบ
เจ็ดสิบห้า
นะคะ
เขาเฮาเองเนาะครับ
ค่ะแม่
ราคาพอฟังอยู่เนาะมื้อนี้
ค่ะพอฟังค่ะ
ครับได้คิวเท่าใดกันล่ะครับ
ร้อยสามสิบแปดค่ะ
อืมครับมารอแตะดึกบ่ครับนี่ สองชั่วโมงกว่าเนาะได้ได้คิวเท่าใดพอ ร้อยสามสิบสองเนาะครับ เขาร้ายเลยนะครับมื้อนี้ ตากแดดนี่เนาะ ราคาใครแน่อยู่เนาะครับมื้อนี้ ครับพอฟังอยู่เนาะครับ สองร้อยกว่าอยู่เนาะครับเขาเจ้าของเองบ่ครับ
ครับนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งนะครับของอ่าพี่น้องเกษตรกรที่เพิ่นมา ร่วมขายข้าวในมื้อนี้นะครับ มากันเจ้าหนึ่งเจ้าหนึ่งก็ เต็มคันรถเลยนะครับ ครับอ่ามื้อนี้นะครับสำหรับมื้อนี้นะครับเพิ่นประกาศรับซื้อที่หน้าโรงสีนะครับ ตามป้ายเพิ่นก็คือ อ่า พันสามร้อยห้าสิบบาทนะครับต่ออ่าแสนข้าวนะครับ ครับก็ตันละ อ่าหมื่นกว่าบาทนะครับ ในปีก่อนๆนั่นนะครับ ที่ราคาข้าว อ่าสูงกว่าปีนี้นะครับ อ่าการขายข้าวของอ่าพี่น้องบ้านเฮานะครับก็จะคึกคักกว่านี้นะครับ อ่ามีรถมารอคิวเต็ม โดยจนฮอดไอ้ ด้านนอกของโรงสีเลยนะครับ ในช่วงนี้ก็ กำลัง อ่าเข้าสู่อ่าช่วงปีใหม่นะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงดูนะครับก็ดูแลสุขภาพแต่ละคนให้ดีนะครับ ขอให้ทุกท่านทุกท่านนะครับห่างไกลจาก ภัยจากโควิดนะครับ ผู้ใดเดินทางก็ปลอดภัยนะครับ สำหรับอำเภอตะการพืชผลของเรานะครับ ก็ยังมีหลายเรื่องราว ที่ชวนให้ติดตามอยู่นะครับ เดี๋ยวบ่าวปองจะทยอยทยอย อ่าสรรหาเรื่องต่างๆมาสู่ อ่าเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องได้รับชมอีกในคลิปต่อๆไปนะครับครับ สำหรับมื้อนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ารับชมคลิปของบ่าวป๋องนะครับฟาร์มฮักเกษตร HD นะครับขอบคุณสำหรับผู้ที่ อ่าติดตามเพื่อให้กำลังใจนะครับสำหรับบ่าวป๋องนะครับครับ ขอบคุณหลายๆครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ ในปีหน้านะครับครับ สวัสดีครับ